สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้านี้ก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับหุ้นนิเคอิเช้านะเป็นหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับท่าน จะมาให้ชมวันละ2คลิป2รอบนะครับหุ้นนิเคอิเช้า 9:30 นกับหุ้นนิเคอิบ่าย บ่ายโมงตรงนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับวันละ2รอบนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ก็เป็นวัน ศุกร์นะครับวันศุกร์สีฟ้านะครับสีฟ้าสดใสสดใสนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับอาจจะได้รับชมง่ายๆเวลาอัพคลิปมามันจะมาหาเราเลยนะครับประมาณนี้ ใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับเช้าวันนี้เนาะก็มาชมเลยนะครับ นิเคอิเช้านะครับ901นะ901มาไหมเดี๋ยวดูก่อน มาอยู่เนาะ เด่น901นะครับเน้นที่0กับ1นะครับฟันธงที่1นะวิ่งรูดเน้นที่1นะครับรอง0นะครับกับ9นะส่วนชุดวินนะครับ2 3 4 5 2 3 4 5 901นะครับวินนะส่วนคู่เจาะก็1 2 2 1 1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1 1 6 6 1นะครับ0ก็0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0 0 6 6 0เอาล่ะนี้นะครับ เอา มันไปข้างบนแล้วช่างเถอะ ชุดรองนะครับ รองก็มี9นะครับ9นะครับตามนี้เลยนะครับ มาดูกันคราวนี้ เด่นนะครับ901นะ วิ่งลูดนะครับอีก step ที่1นะครับ อันนี้ step ที่2นะชุดวินนะครับ step ที่3ก็คือ เจาะนะครับเจาะไม่ค่อยแม่นนะบอกไว้ก่อนนะครับตัวรองก็คืออย่ามองข้ามนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาชมที่คราวนี้มันสเต็ปที่1คืออะไรเด่นนะครับ901นะฟันธงที่1นะครับสเต็ปที่1ก็คือ วิ่งกับรูดนะครับ0กับ1นะสเต็ปที่2ก็คือวินนะครับชุดวินก็คือจับคู่กันไปจับคู่กันมาสเต็ปที่3ก็คือ เจาะนะครับอันนี้เจาะนะตัวรองอย่ามองข้ามนะครับตัวรองอย่ามองข้ามนะครับ ตามนี้นะครับเน้นที่1นะนี่นะครับ1นะครับ1 1 1ถ้าสาย1ก็ตรงนี้นะครับสาย1ตรงนี้นะครับ ชนชอบค่อยว่ากันนะครับครับ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ เราจะศึกษาดูวิธีการทำโปรแกรมนี้ก่อนตัวหนังสือมันหายแวบขึ้นไปแก้คืนไม่เป็น แก้คืนไม่เป็น ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่นะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ พบกันใหม่หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับหุ้นไทยหุ้นนิเคอิเช้าก็เท่านี้ก็แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ